สวัสดีครับกับอีกหนึ่งวันว่างๆนะครับวันนี้ว่างไม่รู้จะทำอะไรดีวันนี้วันพระด้วยวันนี้ก็จะทำกับข้าวผัดผักกิน ก็จะมี ผักแต่ไม่รู้ว่าผักอะไรอันเนี้ย ซื้อมาจากตลาด ครูบีชอบกินผักก็เลยว่าจะทำผัดผักกินวันนี้ แล้วก็ มาม่าผัดขี้เมา ก็เดี๋ยวมาลองทำเลยถามว่าเคยทำไหมไม่เคยนะ ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยกับผัดผัก อ่ะมาลองทำดูว่ากินได้เปล่า ครั้งแรกในชีวิตเลย ช่วงนี้ว่างยุคโควิดทำอะไรไม่ได้ไปไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่บ้าน วันว่างๆเลย ไม่รู้ว่าจะทำเหมือนในที่ร้านอาหารเขาทำเปล่าที่แบบเทปู้ไฟขึ้นมาเนี่ย ต้องลอง ก็ที่เขาทำนะที่ดูทำมานะ อย่างแรกเลยนี่เลย น้ำมัน ป๊าบไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ เนี่ยแล้วก็เตรียมอย่างเงี้ยแอบมีพริกด้วยนะ ใส่พริกไปหน่อย ชอบมีรสชาติก็จะมีว่าผัดน้ำมันหอยแล้วกัน ใส่น้ำมันหอยไปด้วย แล้วก็ รสดี ใส่เตรียมไว้ก่อนเลย รวนให้ทั่วก่อน ไม่รู้ว่ากินได้เปล่า มา ก็เอาแบบง่ายๆครับง่ายๆวันนี้จะไม่ใส่หมูไม่ใส่เนื้ออะไรเลยเพราะว่าวันนี้วันพระกินมังด้วยแหละ ก็ผัดแบบง่ายๆเลยเดี๋ยวเจียวกระเทียมก่อนให้หอมๆ ก็กระเทียม ตามมาเรียบร้อยแล้ว มา เหลืองแล้วเหลืองแล้ว เขาใส่เลยปะเขาใส่แบบ ทำไงให้มันฟู่อ่ะมันจะฟู่ไหมอ่ะ ยังไงดีอย่างนี้แล้วกัน ครั้งแรกครั้งแรกอ่ะ ไม่เห็นมันฟู่เลยอ่ะ ฟังเสียงฟังเสียง ไม่รู้ว่าผักอะไรนะใครเห็นแล้วว่ารู้ว่าผักอะไรบอกด้วยนะ มีพริกมีพริกเมื่อกี้มี แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนิดนึงไอ้ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงนะใส่มั่วๆซั่วๆเดี๋ยวสุกก็กินได้ แล้วก็จะมีน้ำตาลที่แคลอรี่น้อย ใส่ไปสักนิดนึงโอเค ไม่รู้ล่ะ แหลกแรกก็แหลกแหลกไม่แหลกก็ต้องแหลกนะคุณบีนะ โอ้ร้อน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  โอเคได้ปิดไป พอ เอาแบบง่ายๆเลยวันนี้ เนี่ยตอนแรกเตรียมจานไว้ไปเลยเหลือแค่นี้เอง ไม่เป็นไร โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวไปทำ มาม่าผัดฉ่า อันนี้เดี๋ยว เรามาทำนี่เลยครับ ไวๆผัดฉ่า ก็นี่เลย ซื้อมาง่ายๆเลยครับ แล้วก็นี่ผง เนี่ยเราก็เอามาเตรียมอย่างง่ายๆนะสูตรทำอะไรก็ได้ง่ายๆ StyleBalla นะ นี่ครับแล้วก็มาเตรียมใส่ พวกอุปกรณ์อะไรไว้ก่อน เอาสัก3ห่อหิวมากวันนี้ ช่วงเช้าวันนี้วันพระกินมังสวิรัติงดเว้นเนื้อสัตว์ก็เลยไม่ค่อยได้กินอะไรกินไข่ กินหมูกินอะไรไม่ได้ เมื่อกี้ก็ทำผัดผักไปแล้วไม่ใส่หมูแต่ว่า ตอนนี้มันก็ประมาณสัก จะ6 โมงแล้วจะมืดแล้วตะวันจะลับฟ้าแล้ว ก็ออกมังเลยวันนี้เห็นเมื่อกี้เห็นนี่หอยลาย ก็เลยจะมาเอาใส่ก็เลยออกมังเลยแล้วกันครับ จะเตรียมแล้วกัน สำหรับ ไวๆผัดฉ่าสูตรบอลล่าอะไรก็ได้ง่ายๆ อันนี้แล้วก็ต้มน้ำอยู่นะแล้วก็จะมีนี่มีไข่ด้วยไข่ขาว กับไข่แดงไข่ขาวเหลือจากการทำ อะไรว่าไข่ดองน้ำปลาเพิ่งลองหัดทำแช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมากิน อันนี้ก็ ทำนี่ก่อนมาม่าผัดไวๆผัดฉ่า เอาแบบง่ายๆเทเครื่องปรุงรวมกันไว้ก่อน ก็เดี๋ยวปรุงรสเพิ่มด้วยนะ ผมจะใส่พวกพริกพวกอะไรเพิ่มด้วยนะ ก็เพิ่มรสชาติ ถ้า ตัวไวๆอย่างเดียวเนี่ย อาจจะไม่เข้มข้นพอ ดูก่อนน้ำเดือดยัง อ๋อยัง ใส่น้ำเยอะ น้ำเยอะ นี่นะ ก็จะมี มะนาว มีหอมกระเทียม เอ้ย ไม่ใช่หอม หอมผักชี แล้วก็มีใบตองโอนิดนึง เหลืออยู่ในตู้เย็น แล้วก็จะมีพวกไข่ที่ให้ดูเมื่อกี้ เดี๋ยวไปเอาพริกป่นมาเพิ่มก่อน นี่เลยพริกป่น แล้วก็อุปกรณ์ใส่ น้ำซุปนิดนึงก็ได้ แต่ไม่มีผลเลยนะ แค่อยากใส่เฉย ก็จะมีน้ำปลา มะนาว แล้วก็น้ำตาลที่เหลือจากเมื่อกี้ ช่วงนี้อยู่บ้านอ้วนก็นี่เลย น้ำตาลอะไรเนี่ย แคลอรี่ น้อย ซื้อจากเซเว่นอ่ะ ใช้ง่ายเป็นซองๆ พริกป่นนี่ก็เอาง่ายๆเลยเซเว่น ดูก่อนน้ำเดือดยัง ก็ถ้าน้ำเริ่มเดือดแล้วเนี่ย เราก็จะใส่นี่เลย พวกเส้นก่อน ลวกก่อน ลวกเส้นแล้วก็มาแยกไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมาใส่เครื่องปรุงพวกนี้ อันเนี้ยที่เทผงเตรียมไว้แล้วก็ เอาแบบง่ายๆเลยนะ ก็ใส่น้ำมะนาวไว้ก่อน สูตรใครสูตรมันนะ อันนี้สูตรบอลล่านะ ใครทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ทำให้ดูเฉยๆมะนาวก็เตรียมไว้2ลูก ครูบีชอบเปรี้ยว ก็ต้องจัดหน่อย ยังไม่รู้ว่าเป็นรสชาติยังไงก็ปรุงไปก่อน ปรุงให้มันเข้าเนื้อไปก่อน ค่อยปรุงอีกทีตอนที่คลุกเคล้า ขโมยน้ำซุปนิดนึง เริ่มเดือดแล้ว โอ้ย เปรี้ยว
เราคงต้องเหนื่อยกันอีกสักรอบ ถึงมันจะหนัก แต่เราทำได้แน่ สูดหายใจลึกๆ ฮึบพลังสมอง ฮึบพลังกาย
เดี๋ยวไปเตรียมอย่างอื่นก่อน
ฮึบสู้ไปกับแบรนด์ แล้วผ่าน
มาดูที่น้ำเดือดจัง ครูบีกลับมาแล้ว บอกว่าไปยืดหลังก่อนนะ ไม่ทำอะไรเลย ยืดอย่างเดียว นี่เลย มาเสร็จปุ๊บ ใส่ต้มเลย ลวกเส้นก่อน สูตรใครสูตรมันนะ อันนี้สูตรบอลล่า อะไรก็ได้ง่ายๆ StyleBalla นะจ๊ะ ปิดฝา1เดือด ปิดฝา1เดือดให้ก็คือปิดไว้อะให้มันเดือดปุ๊บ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 แค่นี้เอง ง่ายๆตักไงวะเนี่ยเดี๋ยวมาใกล้ๆก่อน ถ้วยอย่างนี้นะ3ห่อ3ห่อกิน2คน นะ ก็อันนี้น้ำยังไม่ได้ตักทิ้งนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาลวกไข่ที่เราเตรียมไว้อะไม่ได้เตรียมไว้หรอกเหลือจากการทำไข่ดองน้ำปลา จับเส้นดูก่อนนะนิ่มยัง โอเคอีกแป๊บนึงนิดนึง โอเคเดี๋ยวนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลวกตอนใส่ไข่ แล้วก็เอาไข่ไปลวกเลย นี่ไข่ที่เตรียมไว้ไม่ใช่ที่เตรียมไว้เหลือ ใส่ลวกไปเลยแล้วก็เดี๋ยวมาใส่ตอนที่เราปรุง ป๊าบ ทีนี้แหละมาปรุงรสกันเลยเมื่อกี้เราเตรียมไปแล้วใช่ไหม ปึ๊บ นี่เลย ใส่น้ำนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันจะแห้งไป น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก เปรี้ยวแล้ว เติมพริกป่นเพิ่มเข้ามาหน่อยนึง เกลือน้ำตาลที่เหลือ น้ำปลา ปั๊บ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไข่เข้าไปเพิ่มอีก ได้ แล้วก็นี่เลย หอยลาย ออกเจละเอ้ยไม่ออกเจออกมังละ ใส่เข้าไป โอเคไข่เดือดแล้วปิดไฟ สัก2ป่องก็ได้ เพิ่มรสชาติ เอาได้ ไม่เป็นไรเราใส่นี่ก่อนก็ได้ ปั๊บ หน้าก่อน ชิมสิ ทูบีมันต้องบ่นแน่ขาดเปรี้ยว ปั๊บ ใช้เวลาหน่อยนะ ไข่น่าจะได้แล้วมา ทีนี้เราก็ตักไข่มา ใส่กันดีกว่า ไข่ชุดแรกสะเด็ดน้ำวางข้างๆ อุปกรณ์เตรียมไว้หมดแล้ว โอ้ร้อนร้อนร้อน โอ้ ดูไข่ไข่ไข่ เอาง่ายๆเลยนี่เลยเลยผัดฉ่า กินง่ายๆ StyleBalla หอมสุดๆมีไข่แดงมะ โอเค ขอบคุณนะที่ทนดูบ๊ายบาย